ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงรีวิวอุปกรณ์ gaming gear กับผมทศกัณฐ์นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะที่เราจะมารีวิวกันก็คือจะเป็นMechanical Keyboard จากค่าย Oker กันอีกแล้วนะครั้งก่อนทำผลงานเอาไว้ดีกับ K84 ครั้งนี้เป็นรุ่นพี่ครับ ใกล้ๆกันเลยนะที่เราจะมารีวิวในคลิปวิดีโอนี้นั่นก็คือนี่เลยหน้าตามาเกือบเหมือนกันเลยนะมันคือ Oker K95 Mechanical Keyboard อีกแล้วครับท่าน ตัวนี้นะครับเป็นคีย์บอร์ดที่ไม่มีให้เลือกเหมือน K84 K84 เนี่ยจะมีให้เลือก 3 สี
มีสามสี
แต่ว่าตัวนี้
สีเดียว
บังคับมีสีเดียวนะ ตัวนี้ราคาแพงขึ้นมากว่านิดหน่อยด้วยนะครับผมสำหรับOker K95 นะครับจะเป็น ตัวที่มีแผ่นรองมือตรงนี้เพิ่มขึ้นมานะครับผมจะมีแผ่นรองมือตรงนี้ และก็ที่สำคัญตัวนี้ยังสามารถเซต macro ลงในปุ่มคีย์บอร์ดได้ด้วยนะ แต่เอาจริงๆ ในฐานะคนเล่นเกม macro ลงคีย์บอร์ด มันเอาไปทำอะไรได้วะ ส่วนใหญ่แล้วคนก็เซตลงเมาส์กันหมดแล้วถูกป่ะ ก็ มาอยู่ๆมาเซตลงคีย์บอร์ดก็เลยมองผมกลับมองว่าการที่เรามาสามารถเซต macro ลงคีย์บอร์ดได้เนี่ย มันคงจะเป็นลักษณะการใช้งานที่แบบเราไปทำในพวกโปรแกรมตัดต่อซะมากกว่า แบบว่าพวกคีย์ลัดโปรแกรมต่างๆนะครับ บางคนที่ใช้งานโปรแกรมพวกนั้นอาจจะเป็นต้องใช้คีย์ลัดก็ macro ในรุ่นนี้ก็อาจจะช่วยได้นะครับ ส่วนคอนเซปต์ของตัวนี้ก็ยังคงเหมือนเดิมก็คือเสียบแล้วก็ใช้งานได้เลย ถึงแม้ว่าจะไม่ต้องเป็นต้องลงเจ้า driver ที่แถมมาด้วยก็ใช้งานได้นะครับ เพียงแต่ว่าถ้าไม่ลง driver ก็เซตไอตัว macro ไม่ได้นะฮะผมไม่ลงเพราะว่าผมไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะครับ สำหรับตัวนี้สเปคคร่าวๆ สเปคคร่าวๆช่างแม่งเถอะ คือมันก็คล้ายๆกับ K84 นะ เอาเป็นว่าเรามาดูความสวยงามกันก่อนเลยแล้วกันนะ หน้าตาของคีย์บอร์ดออกมาแล้วเป็นแบบนี้นะครับผม นะ หน้าตาของคีย์บอร์ดออกมาแล้วประมาณนี้เลยนะ มันจะมีที่รองมือมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ตัวคีย์เป็นคีย์ไทยนะครับผม คีย์ไทยหมดเลยนะ เป็นคีย์ไทยหมดเลย และยังสามารถเล่นลูกเล่นไฮไลท์ RGB ได้อีกเพียบ และที่สำคัญคุณผู้ชมเห็นตรงนี้ไหมครับ ที่รองมือมันสามารถแหวะออกมาได้ด้วย มันทำให้ผมชอบมากๆเลยตรงนี้เวลาแบบมันทรงมันสวยแล้วอ่ะ แต่นอกจากทรงมันจะคล้ายๆกับK84 แล้ว ถ้าเอาจริงผมชอบตัวนี้มากกว่านะ K95 ทรงมัน ตรงนี้มันดูแบบมัน slope แต่ K84 แม่งตัดหักลงไปดื้อๆเลยอ่ะ แต่ว่ามันก็จะแบบไม่มีแบบพวก เหมือนแบบอะไรที่มันยื่นๆออกมา คือปุ่มมันจะแบบฟิกอยู่ในตัวคีย์บอร์ดอ่ะ แต่นี้มันก็ยังมีแบบยื่นๆออกมาเล็กๆน้อยๆนะครับ
แต่ดิมว่าถ้าเป็นผู้หญิงน่าจะชอบ K84
K84 มันฟุ้งฟิ้งกว่า มันมีสีแหละแต่ว่าส่วนตัวผมชอบตัวนี้แบบมันดูแบบ
ใช่
มันดูไฮโซมากๆอ่ะสำหรับคีย์บอร์ดราคากลางๆอ่ะมันดูแบบเลิศอ่ะ แบรนด์ Oker ตีแปะอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ตัวข้างนอกก็จะเป็นพื้นผิวอลูมิเนียมนะฮะส่วนดีไซน์การออกแบบก็จะคล้ายๆเดิมเนี่ยฮะดูด้านข้างแบบนี้เห็นไหมฮะว่ามันจะจุ๋มลงไปถึง
จุ๋ม
จุ๋มลงไปถึงสวิตช์เลยก็คืออารมณ์เนี่ยถ้าสมมติว่าแม่งมีฝุ่นหกลงไป พูดเป็นน้ำเลยถ้ามีฝุ่นตกลงไปนะครับถ้ามีฝุ่นตกลงไปบนคีย์บอร์ดเพียงแค่คุณเอียงคีย์บอร์ดแล้วก็เคาะป๊อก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 แม่งก็ไหลออกมาหมดแล้วเพราะมันไม่มีที่ให้ฝุ่นลงไปแอบจริงๆเดี๋ยวมาแกะให้ดู ดูเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เลยคีย์บอร์ดของตัว Oker ตั้งแต่ K84 แล้วผมชอบมากเลยตรงที่ว่ามันออกแบบมาแบบเนี้ย เห็นไหม เนี่ยมันลงมามันถึงสวิตช์เลยเว้ยแล้วถ้าสมมติว่าฝุ่นมันตกลงมามันก็แค่ไปตกอยู่ตรงพื้นผิวข้างล่างตรงเนี้ยเราก็แค่เก็บถอดปุ่มออกมาเช็ดเช็ดเช็ดมันโอ้ทำความคือมันทำความสะอาดง่ายมากฮะการออกแบบทรงคีย์บอร์ดแบบนี้นะทำให้ผมชอบตรงนี้มากๆสำหรับตัวนี้เป็น
ง่าย
บลูสวิตช์นะฮะแล้วก็ยังสามารถเล่นไฟ RGB ได้อีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะฮะเราก็จะมารีวิวกันต่อนะครับผมสำหรับค่าตัวสำหรับ K95 นะครับราคาก็จะสูงกว่า K84 เล็กน้อยนะฮะราคาอยู่ที่ 2390 นะฮะหน้าร้าน NY เขียนเอาไว้แบบนั้นนะครับ 2390 สิ่งที่ได้มาก็คือรูปทรงใหม่ดีไซน์ใหม่และฟังก์ชันที่ใช้ในการลูกเล่นเล่นไฟพวกนี้อีกเพียบเลยนะครับผมก็ถือว่าเพิ่มมาเยอะกว่า K84 เป็นอย่างมากเอาล่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับฟังก์ชันในการเล่นไฟมีหลายแบบมากไม่ว่าจะเป็นไฟแช่เอาไว้ไฟขึ้นเป็น wave ไฟเป็น RGB เป็นนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลยหรือแบบแม้กระทั่งแบบกดให้มันขึ้นทีละตัวทีละปุ่มก็ทำได้นะฮะ เอาเป็น wave ก่อนแล้วกัน มันมีหลายสีนะพอเราเริ่มเปิดไฟแล้วเดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟห้องแล้วกัน เพื่อให้เห็นความสวยงามของไฟอย่างเต็มที่คุณผู้ชมดูไฟนั่นเซ่เห็นไหมมันเป็นสีเขียวแล้วมันค่อยๆเฟดเป็นสีอื่นไปเรื่อยอย่างช้าๆสีมันเฟดสวยงามมากๆเห็นไหม
ง่ายง่ายเป็นฟ้าแล้ว
เฮ้ยมันไล่สีสวยนะผมชอบมากเลยมันไล่แบบมันไล่ smooth มากเลย อ๋อดูดิคุณผู้ชม เราไปดูฟังก์ชันต่อมานะฮะสำหรับ ในโหมดนี้นะครับก็จะเป็นไฟแช่เอาไว้เนี่ยนะมันก็จะมีหลายสีนะครับผมนะเราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วย RGB ก็มากับเขาด้วยโถ นี่ นะก็ประมาณนี้วนๆสีกันไปไปดูอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้มันจะขึ้นตอนที่เราเปลี่ยนแบบนี้แค่นั้นเองนะแต่คือหลักๆแล้วเนี่ยไฟมันก็จะแช่เอาไว้ครับคุณผู้ชม มันจะแช่เอาไว้นะ โอ้ ค่อนข้างเฟี้ยวเลยทีเดียว
ซื้อมาไม่ใช้ซื้อมากดเล่น
ซื้อมากดเล่นเปิดไฟเล่นเสียบแช่ทิ้งเอาไว้นะฮะอันนี้ก็จะเป็นโหมดไฟแช่นะครับผมก็ มีสีให้เราเล่นประมาณนี้นะครับ หลักๆแล้วเท่าที่เห็นเนี่ยก็จะมี RGB มีสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีฟ้าสีน้ำเงินสีม่วงนะครับ สีขาวด้วยนะหมดละเท่าที่เราเล่นแต่ลูกเล่นยังไม่หมดเพียงเท่านี้ยังมีแบบนี้ด้วยนะอันนี้มาเป็นเวฟค่อยๆเลื่อน สีแดงก็เป็น wave ได้งอเห็นมั้ยล่ะสีส้มก็เป็น wave ได้คือทุกสีเนี่ยเราเล่น wave ได้อยู่แล้วแหละ อีกโหมดหนึ่งของโหมดที่เลื่อนๆไปเลื่อนมานะฮะนี่ คือมันยังมีฟังก์ชันให้เราเล่นอีกเยอะนะเพียงแต่ว่าผมยังอาจจะสัมผัสไม่ทั่วถึงแต่ว่าหลักๆแล้วที่เราจะให้ดูเนี่ยในคลิปนี้คาดว่าน่าจะครบแหละครับ อันนี้ต่อครับสังเกตดูครับมันจะหมุนเป็นวงกลมมาเห็นไฟไหมฮะ
เอาเป็น RGB ดีกว่าจะเห็นชัดกว่า
RGB น่าจะเห็นชัดครับ โอ้เยอะนี่นะ เห็นไหมฮะว่าสีแดงมันจะวิ่งเป็นวงกลมเห็นไหมฮะทุกสีมันจะวิ่งวนเป็นวงกลมหมดเลยฮะเนาะ
อืม
เรามาดูอันนี้ รู้สึกจะวนมาอันเดิมแล้ว
อันเดิมแล้ว
อันเดิมแล้วนะอันนี้ก็จะเป็นไฟที่มันเคลื่อนไหวนะครับส่วนอันแรกเนี่ยINS นะฮะฟังก์ชันบวก INS เนี่ยจะเป็นไฟที่แช่ทิ้งเอาไว้นะครับ จะไม่แบบว่าลูกเล่นเคลื่อนไหวอะไรมากนักนะครับผมเอาละส่วนต่อมานี่เลยครับอันนี้คือไฟประเภทกดแล้วขึ้นครับนี่ฮะก็จะมีแบบนี้ด้วยก็เห็นมั้ยล่ะนี่ อ๋ออันนี้สีเขียวนะครับสีฟ้าโอ้โหดูสีซิคุณผู้ชม ว้าว RGB ก็มาดู สวยมั้ยล่ะแหมอันนี้ก็ นี่ จะพยายามกดไม่โดน spacebar นี่เห็นไหมฮะดูดิ ว้าว สวยงาม ฟุ้งฟิ้งมากๆดู เห็นมาอันนี้เป็น RGB นะฮะ มาดูกันต่อนะครับอันนี้จะเป็น ไฟที่มันจะขึ้นตามปุ่มที่เรากดนะฮะแต่มันจะขึ้นแล้วมันก็จะหายนะฮะ คือหลักๆแล้วเนี่ยฟังก์ชันบวก ตัว Home นะฮะ HM เนี่ยมันจะเป็น โอ๊ย
ที่อยากกดโดนปุ่มนั้นสิ
มันจะไปอยู่หน้าไหนดีเนี่ย ปิดจอแม่งเลยชิบหาย นะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมขึ้นมาเป็น จุดที่เรากดเข้าไปเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ถ้าเป็น RGB ล่ะ อ๋อเฮ้ย RGB อยู่ไหนวะ
เลยแล้ว
สีม่วงอันนี้ RGB ใช่ป่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ แดง
นี่ไง
นี่ไงเห็นไหมคุณผู้ชมดูสีดิ ถึงแม้ว่าเราจะกดปุ่มเดียวกันแต่สีก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยด้วยนะฮะ เห็นไหมฮะ ตุ๊บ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  อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของมันนะครับอันนี้จะขึ้นเป็นเวฟเป็นเส้นนะครับ ตึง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 โอ้เฟี้ยวฟราว อันนี้ล่ะ เชวดอันนี้ก็เฟี้ยวเห็นไหมล่ะ ถ้าอันนี้ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะฮะก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็นเวฟอย่างนี้ผมมองว่า RGB น่าจะสวยกว่านะฮะ ครบยังครบแล้วนะฮะโหมดนี้ครบแล้วไปดูโหมดนี้กันดีกว่าปุ๊ชวิง
โอ้
โอ
เหมือน้ไฟคริสต์มาสเลย
เหมือนไฟคริสต์มาสสังเกตปุ่ม ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆ ปุ่มแต่ละตัวจะเปลี่ยนสีด้วยนะครับ
เออมันเปลี่ยนเรื่อยๆนี่นะ
มันเปลี่ยนเรื่อยๆครับสังเกตตรงกลางก็ได้ดูง่ายๆเห็นไหมฮะ
เอาดูตัว G
สังเกตตัว G แล้วกันนะครับ เห็นไหมฮะว่ามันเป็นสีส้ม สีเขียว มันค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม อ๋อเดี๋ยวมา อันนี้โหมดนี้ไม่ต้องปรับสีเลยฮะ เห็นไหมฮะ ปรับสีไม่ได้เลย
โอ้ ชอบอันนี้ เอาใหม่
โอ้โหดูออกมาเป็นเวฟอย่างนี้ก็มีนะฮะ อันนี้ปรับสีไม่ได้เหมือนกันนะ รู้สึกว่าโหมดนี้น่าจะบังคับ RGB นะฮะ นี่เลย ปรับสีไม่ได้นะฮะ เห็นไหมไฟมันก็วิ่งไปเรื่อย อารมณ์เหมือน raindrop คล้ายๆ raindrop ของนี่เลย ของดักกี้เลย ใกล้เคียงนะ ใกล้เคียง พูดถึงใกล้เคียงมากเลย เท่าที่ดูให้ feel ใกล้มากอ่ะแต่ผมชอบดีไซน์ พูดตรงๆ ชอบดีไซน์แบบนี้มากกว่าดีไซน์แบบเนี้ย คือแบบเนี้ยฝุ่นมันเข้าไปเว้ย แล้วแบบกูจะแงะออกมาทำความสะอาดก็ยากมาก แต่ละตัวแบบปุ่มมัน คือมันเข้าไปแล้วมันอยู่ข้างใน แต่ในขณะที่ไอ้พวกเนี้ยมันทำความสะอาดง่ายมากๆ ที่อันนี้คือจุดที่ผมชอบทั้ง K84 และ K95 เลยนะ เรามาดูโหมดอันนี้ นี่ครบแล้ว โอเค เรามาดูนี้สิ
โอ้ยอันไหนอ่ะปุ่มไหนอ๋อ
PD ครับ ตัวนี้ครับ
อ๋อปุ่ม
อ๋อ มันจะมีโปรไฟล์ พวกปุ่มโปรไฟล์ด้วยนะ เราสามารถเซตไฟ เซตเป็นโปรไฟล์ได้ด้วยนะฮะ เห็นว่านี่ผมไม่ได้เซตให้ดูนะ นี่ดู คุณผู้ชมสงสัยไหมถ้ามันเป็น RGB จะสวยขนาดไหน เฮ้ย สีฟ้าแล้วดูดิ โอ้ โอ้ เฮ้ย ปุ่มหน้า ว้าว เชรดูนี่สิ อันนี้เป็นยังไงวะ เฮ้ย เฮ้ย
มันมาอันเดิมแล้วเปล่า
เฮ้ย สวยอ่ะ ดูดิ สีมัน smooth มากๆเลยอ่ะแก ดูนี่สิ เฮ้ย มัน RGB มันแปลกๆยังไงวะ เดี๋ยว
พอดีว่ามันเป็นสีรุ้งอ่ะ
เฮ้ย ไม่ มันเป็นวงกลมสังเกตดิ
อ๋อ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 โอเค
เห็นไหมมันเป็นวงกลม มันตีเป็นคลื่นมันอย่างนี้ เห็นไหมมันตีออกมาอย่างนี้ มันเป็นคลื่นออกมาเว้ย นี่เห็นตัวโอ ตัวโอเป็นจุดกึ่งกลาง
อ่าอ่า
เห็นไหมตัวโอเป็นกึ่งกลาง เห็นไหมพอมันเปลี่ยนสีปุ๊บ เห็นไหมแดงก็จะมา สีฟ้า อ้าว สีฟ้ามา สีเขียว อ้าว สีเขียวมา เห็นไหม
อ๋อ
อ๋อ อันนี้ โอเค ฟังก์ชันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม สำหรับ อันนี้มันจะมีฟังก์ชันเยอะมากเลยนะ คือนอกจากเนี่ย มันจะมีอยู่ 6 แบบ ตีหลักๆเลย 6 แบบ คือแถบเนี้ย คือแถบที่เราจะเล่นลูกเล่นฟังก์ชันมัน แล้วแต่ละแบบเนี่ย ก็จะมีลูกเล่นให้เราเล่นอีก ข้างในอีกประมาณ 2-3 แบบ คือแบบฟังก์ชันไฟให้เล่นเยอะมาก เยอะโคตรๆ เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเรายังเปลี่ยนสีได้อีกด้วยดูโอ้โห นี่ฟังก์ชันเยอะไม่พอเปลี่ยนสีได้ด้วย อันนี้ไฟแช่อันนี้เปลี่ยนสีได้RGB มีทั้งแบบวิ่งมีแบบวนมีแบบเป็นคลื่นโอ้โหเยอะยังไม่หมดยังเหลือ PU PU ย่อมาจากอะไรวะจำไม่ได้เอาเป็นว่ายังเหลืออีกฟังก์ชันนึงที่เรายังไม่ได้เล่นนะอ้าวมาดูกัน
ว้าวชอบอันนี
ว้า
้
ว
มันเป็น
มาเป็นเวฟเลยงอสีแดงก็เฟี้ยวโอ้โหสีส้มสีเหลืองสีเขียวฟ้าสีน้ำเงินสีม่วง
เอ้ยเรียกว่าฟังก์ชันนี้นี่เจ๋งสุด
สีขาวเฮ้ยมันเฟี้ยวนะเว้ยมันเหมือนเป็นคลื่นอะเงี้ยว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 ดูดิ อันนี้แค่โหมดแรกในโหมด PU ยังมีอีก
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ มันหมุนมันหมุนอยู่มันวิ่งเข้ามาแล้วมันก็หมุนหมุนหมุนแล้วก็กระจายออกไปใหม่โน่ดูดิโง
เฮ้ย่ เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ
ดูดิเงี้ยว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 ปุ้ม ว้าเห็นมันล่ะ ดูดิหมุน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 เงี้ยว เฟี้ยวอ่ะชอบโหมดนี้มากเลยอ่ะ เนี่ยยิ่งแค่เป็น RGB นะเว้ยคุณผู้ชมแบบดูดิเงี้ยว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  ปั๊ม อันนี้โหมดที่2ใน PU นะโหมดที่3เป็นอันนี้ครับ
เฮ้ย
โอ้นี่มันเลนดรอป2โอ้โหถอดแบบมาจากดักกี้เลยหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยอันนี้เจ๋ง
เฟี้ยวมากๆไม่ขนาดสีเดียวยังเฟี้ยวอ่ะไหนลองสีฟ้าที่มึงชอบดิ
โอ้โห
ไม่สวยอ่ะ มันสวยมากๆอ่ะโอ้โหเลิศสุดๆ โอ้โห ครบยัง ครบแล้ว
ครบแล้ว
นะครับ
นี่ว่าถ้ามีสีขาวนี่จะฟุ้งฟิ้งมากอะ
เอาเป็นว่าค้างไว้หมดนี้แล้วกันสวยดีโอเคนะครับผมก็คิดว่าน่าจะ ให้ดูวนมันทุกฟังก์ชันแล้วแหละนะครับก็ถือซะว่าเราเพิ่มตังมาอีกแค่ไม่กี่ร้อย จากเดิมใครที่มองหาซื้อคีย์บอร์ด Mechanical เป็น บลูสวิตช์ หาซื้อ Mechanical ราคาไม่แพง K84 เป็นหนึ่งทางเลือกที่ดีมากๆราคามันแค่ประมาณ 1,990 เท่านั้น แต่ทว่าเมื่อเจอตัวนี้ไปรุ่นพี่อย่าง K84 อาจจะยังต้องอาย K95 ตัวที่เรารีวิวอยู่ในคลิปวิดีโอนี้นี่คือ Oker K95 มาแบบด้วยฟังก์ชันเยอะแยะมากมายด้วยราคากลางๆอีกแล้วนะครับ2390 หน้าร้าน NY ขึ้นเขียนราคาไว้แบบนั้นนะครับถามว่ามองถ้าผมมองว่า โห เพิ่มเงินเถอะ เพิ่มจาก K84 เป็นอีกนิดนึงอีกไม่กี่ร้อยโอ้โห K95 เพิ่มอีกไม่กี่ร้อยฟังก์ชันมาเต็มนะฮะแล้วก็ยังมี ไอตัวมาโครด้วยแต่อันนี้ผมมองว่าเอาตรงๆผมมองว่ามันไร้ประโยชน์ แต่ถ้าถามว่าไฟลูกเล่นมาแม่งเยอะจริงแล้วก็ด้วย อะไรก็ตามที่แบบ มันดูคุ้มอ่ะราคามันแค่นี้เองอ่ะ คือถ้าถามว่าลูกเล่นอ่ะ นี่เท่าไหร่ นี่ดักกี้ นี่ดักกี้แต่ลูกเล่นน้อยกว่า เอาตรงเลยลูกเล่นน้อยกว่านะ ตัวนี้ลูกเล่นเยอะกว่านะครับ แล้วยังเป็น RGB ด้วย ราคาแค่นี้เองด้วย 2390 ด้วย แล้วก็ไอตัวนี้ แล้วแต่ว่าใครชอบหรือเปล่าไม่รู้นะ ชอบไหม
ไม่ดิมชอบแบบเป็นคีย์บอร์ด
ชอบแต่ตัวนี้แต่สมมุติว่าถ้าเราเอาออกเนี่ย
แบบ
สังเกตดูตรงด้านข้างตรงนี้ฮะ
เออ
คือมันทำผิว slope มาให้แล้วอะนึกออกป่ะแบบมันรองรับคนที่แบบบางคนที่แบบไม่ชอบแล้วอะแบบเอาออกมันก็ยังดูแบบ slope หน่อยเห็นไหม
อือหือ
อ๋อคีย์บอร์ดทรงเขาทำออกมาดีมากๆนะครับ ก็ถือว่า ตัวนี้ความคุ้มค่าให้เท่าไหร่
โห
ผมให้ 9.5
เออให้เก้าเลย
ผมให้ 9.5 เลย ถ้าราคา 2,000 อ่ะ 2,000 กลางๆ
ไม่ดิมหักที่ว่ามีแค่สีเดียวอะดิ
เนี่ย ตรงไหน อ๋อ
ตัวคีย์บอร์ดอะ
นะฮะ ข้อเสียของรุ่นนี้ ไม่รู้ว่าเป็นข้อเสียหรือเปล่า ตัวนี้นะครับ K95 เนี่ยจะไม่มีแบบให้เลือกเหมือน K84 K84 เนี่ยจะเป็น มี 3 สี มีแดง มี rose gold มีดำ แต่ว่าตัวนี้สีเดียวนะครับ เป็น
pink gold ไม่ใช่ rose
ฮะ
rose หรือ pink วะ
pink gold rose gold เอออันนั้นแหละนะ ก็เอาเป็นว่า K95 มีแค่แบบเดียวนะครับ ไม่มีให้เราเลือกเยอะแยะนะครับ สวิตช์ก็เป็นสวิตช์เดียว ซื้อมาได้หน้าตาแบบนี้เลย จบที่ 2390 งามๆครับคุณผู้ชม ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้าคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับผมก็ติดต่อซื้อได้ที่ร้าน envisimple ร้านเดิมที่ผมซื้ออุปกรณ์ gaming gear แหละ แล้วก็ไม่ต้องถามกันด้วยว่าซื้อที่ไหนพี่อุปกรณ์ gaming gear ซื้อที่ไหน envisimple กูขี้เกียจจะตอบแล้วเว้ยกูซื้ออยู่ร้านเดียวจริงๆนะฮะ envisimple แล้วไม่ต้องห่วงใครที่แม่งอยู่ไกลอยู่เชียงใหม่อยู่ใต้อยู่หาดอยู่เหวเนี่ยสั่งร้านเขาได้เขามี EMS ไปส่งให้นะไปส่งถึงบ้านก็มี จ่ายโอนเงินจ่ายแล้วเขาก็ส่งให้ถึงบ้านก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้องมาถึงหน้าร้านนะฮะแต่ถึงหน้าร้านก็ดีนะ เพราะว่าที่ร้านนี้เขามีคีย์บอร์ดให้เราได้ลองกดด้วยเผื่อแบบว่าใครชอบสวิตช์แบบไหน ชอบตัวไหนไปลองเห็นตัวจริงๆได้ที่ร้านก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็เป็นว่าฝากเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว Oker K85 ใช่ปะวะ
K95
K95 เวอร์เลย Oker K95 นะครับก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับผม อย่าลืมติดตาม Subscribe Channel STARTOS ทศกัณฐ์กันเอาไว้ด้วย แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับคลิปนี้ ลาทุกท่านเอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ bye.